รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้อนุมัติเห็นชอบและมอบหมายให้กระทรวงคมนาคม โดยกรมทางหลวงดำเนินการก่อสร้างโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรี ซึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาลกำลังเร่งรัดผลักดัน เพื่อเชื่อมโยงการเดินทางและการขนส่งสินค้าจากกรุงเทพและปริมณฑลไปสู่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดนและภาคตะวันตกของประเทศ โดยรูปแบบโครงการเป็นทางหลวงพิเศษขนาด สี่ถึงหก ช่องจราจร มีระยะทางรวม เก้าสิบหก กิโลเมตร จากถนนวงแหวนรอบนอกด้านตะวันตกผ่าน สี่ จังหวัด ได้แก่ จังหวัดนนทบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดราชบุรี ไปจนถึงจังหวัดกาญจนบุรี สำหรับการก่อสร้างงานโยธาได้แบ่งออกเป็น ยี่สิบห้า ตอน ปัจจุบันก่อสร้างแล้วเสร็จ สิบสี่ ตอน และอยู่ระหว่างก่อสร้าง สิบเอ็ด ตอน มีความก้าวหน้าเมื่อเดือนมีนาคม โดยรวมประมาณร้อยละ เก้าสิบจุดสองหนึ่ง สำหรับงานติดตั้งระบบ เช่น ระบบจัดเก็บค่าผ่านทาง ระบบบริหารจัดการและควบคุมการจราจร เป็นต้น จะดำเนินการในรูปแบบ พี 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 ซึ่งกรมทางหลวงได้ลงนามสัญญาการให้เอกชนร่วมลงทุนในการดำเนินงานและบำรุงรักษา โอ แอนด์ เอ็ม กับเอกชนที่ชนะการประมูล โดยการร่วมลงทุนในครั้งนี้แบ่งการดำเนินงานเป็น สอง ระยะ ระยะที่ หนึ่ง ช่วง สาม ปีแรก กลุ่มกิจการร่วมค้า บี จี เอส อาร์ จะเป็นผู้ออกแบบและลงทุนก่อสร้าง ติดตั้งงานระบบและองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วย การก่อสร้างด่านและติดตั้งระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางแบบไม่มีไม้กั้น หรือ เอ็ม โฟลว์ ระบบควบคุมและบริหารจัดการจราจรอัจฉริยะ ระบบโครงข่ายสื่อสารใยแก้วนำแสง และระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าบนสายทาง อาคารศูนย์ควบคุม และอาคารสำนักงานต่างๆ ในระยะที่ สอง เมื่อเปิดเส้นทางให้บริการ กลุ่มกิจการร่วมค้า บี จี เอส อาร์ จะทำหน้าที่จัดเก็บค่าผ่านทาง และนำส่งรายได้ค่าผ่านทางทั้งหมดให้แก่กรมทางหลวง บริหารจัดการและควบคุมการจราจร ซึ่งรวมถึงงานกู้ภัย และช่วยเหลือผู้ใช้ทาง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอดจนซ่อมบำรุงรักษาถนน และงานระบบทั้งหมดของโครงการเป็นเวลา สามสิบ ปี โดยกลุ่มกิจการร่วมค้า บี จี เอส อาร์ จะได้รับค่าตอบแทนสำหรับค่าก่อสร้างงานระบบ และค่าตอบแทนสำหรับการดำเนินงานและบำรุงรักษา โดยจะต้องรักษาระดับการให้บริการให้เป็นไปตามเงื่อนไข เค พี ไอ ที่กำหนด กระทรวงคมนาคม โดยกรมทางหลวง ตั้งเป้าให้งานก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งหมดตลอดเส้นทาง พร้อมเปิดให้บริการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในอนาคต โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่ กาญจนบุรีนี้ จะเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญ ที่ช่วยเติมเต็มโครงข่ายการคมนาคมขนส่ง และโลจิสติกส์ และเปิดประตูการค้าของภาคตะวันตกของไทยได้อย่างสมบูรณ์